สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ หน้าปากซอยทางเข้าวัดเฉลิมพระเกียรติ นี่ครับจะมีร้านนี้ครับเพื่อนๆคนเยอะมากๆทุกๆเช้า ร้านนี้คนแน่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณสิบโมงนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะมาทานร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งก่อนนะครับเพื่อนๆเพื่อเตรียม เขาเรียกว่าอะไรอะ item นะครับเพื่อนๆนี่อีกหนึ่ง item นะครับที่จะใช้กับในการรับประทานคู่กันนะครับ คือตัวปาตั้งโกนี่เองนะครับเพื่อนๆปาตั้งโกหน้าเซเว่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับอยู่ตรงปากซอยทางเข้าวัดเฉลิมเลยนะครับเพื่อนๆ เดินมาตรงเซเว่นก่อนนะครับเพื่อจะมาซื้อปาท่องโก๋ร้านนี้ปาท่องโก๋ทอดนะครับกรอบนอกนุ่มใน หอมๆนะครับเพื่อนๆราคาตัวละ สองบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพื่อนๆมีทั้งปาท่องโก๋และซาลาเปานะครับ ร้านนี้เด็ดสุดแล้วครับเพื่อนๆเพราะมีร้านเดียวแฮ่ไม่ใช่ครับร้านนี้อร่อยจริงครับเพื่อนๆซื้อปาท่องโก๋เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ต่อคิวนะครับเพื่อจะทานโจ๊ก เนื้อเนียนนุ่ม ไอ้พุดโจ๊กละมุนลิ้นนะครับเป็นขวัญใจมหาชนคนแถวนี้นะครับ ร้านนี้ทั้งถูกทั้งอร่อยเครื่องแน่นๆรสชาติละมุนลิ้นตามชื่อของร้านเลยนะครับไอ้พุดโจ๊กละมุนลิ้นหน้าปากซอยวัดเฉลิมพระเกียรตินนทบุรีครับ สำหรับร้านไอ้พุดโจ๊กละมุนลิ้นนะครับก็เปิดขายสองรอบนะครับเป็นรอบเช้าและรอบเย็นนะครับเพื่อนๆสำหรับรอบเช้านะครับเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้านะครับไปจนถึงประมาณสิบโมงนะครับบางวันเนี่ยเก้าโมงนิดๆนะครับหมดเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่โจ๊กหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ สองสาม หม้อหมดเกลี้ยงทุกวันนะครับเพื่อนๆสำหรับรอบเช้านะครับอย่างที่บอกนะครับก็ตั้งแต่หกโมงเช้านะครับจนถึงสิบโมงนะครับเพื่อนๆและสำหรับรอบเย็นนะครับก็ ช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับไปจนถึงประมาณสองทุ่มนะครับเพื่อนๆแต่ ไม่เคยถึงสองทุ่มหมดเกลี้ยงประมาณหกโมงกว่าๆทุ่มหนึ่งเนี่ยหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเนื่องจากว่าโจ๊กเนื้อเนียนแบบนี้ครับเพื่อนๆดูครับ และเป็นโจ๊กข้าวหอมหอมมากๆเนื้อเนียนเนียน และเครื่องแน่นๆนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ น้ำซุปกับโจ๊กเขาจะต้มต่างหากนะครับ และเมื่อทำให้โจ๊กนะครับมันยิ่งอร่อยนะครับเขาจะเอาน้ำซุปนะครับไปเคี่ยวกับเนื้อโจ๊กนะครับเพื่อให้น้ำซุปมันซึมเข้าไปในเนื้อโจ๊กยิ่งอร่อยเลยครับเพื่อนๆและข้างๆนะครับก็จะมีตัวต้มเลือดหมูด้วยนะครับ สำหรับเมนูอาหารเช้าเลยนะครับเพื่อนๆมีทั้งต้มเลือดหมูข้าวหมูแดงหมูกรอบ อยู่ที่ร้านไอ้ผุดโจ๊กละมุนลิ้นเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ คนจะแน่นหน่อยนะครับ ช่วงเช้าไม่ว่าจะเป็นวัน ไหนก็แล้วแต่นะครับ คนแน่นทุกวัน โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนยิ่งแน่น มากๆ บางวันนะครับเพื่อนๆไม่เกินเก้าโมงหมดเกลี้ยงขายดีมากๆครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เครื่องนะครับ แน่นๆ มีทั้งหมูสับ ตับ ไส้ และ ยังมีตัวตับหมกนะครับ เมนูเด็ดเลยนะครับ เพื่อนๆแนะนำให้สั่งเลยนะครับ เอาตับนะครับ สดๆ หมกใต้ข้าว หวานๆ ฉ่ำๆ อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาชิมตัวปาท่องโก๋นะครับ เพื่อ รอตัวโจ๊กนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับปาท่องโก๋นะครับ ทอดกรอบนอกข้างในจะเนื้อนุ่มๆ หนึบๆ นะครับ เพื่อนๆ เอามาทานกับโจ๊กงานดีมากๆครับ เป็นปาท่องโก๋ไซส์เล็กนะครับ เพื่อนๆ และส่วนตัวซาลาเปานะครับ ซาลาเปาร้านนี้นะครับ เพื่อนๆ เขามีไส้ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ซาลาเปาอวบๆนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ เนื้อแป้งจะออกหวานๆนิดๆนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็มีไส้นะครับ เป็นถั่ว เขาเรียกถั่วกวนนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ไส้ถั่วกวนแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ ใส่มาแน่นตัวซาลาเปาเลยครับ ราคาถ้าจำไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ตัวละสองบาท มาแล้วครับเพื่อนๆ ผมนั่งทานประจำนะครับ ร้านนี้คือสั่งมาเป็นไข่แฝดนะครับ เพื่อนๆ โจ๊กเนื้อเนียนพิเศษไข่แฝด คือใส่ไข่สองใบเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ส่วนตัวเครื่องโจ๊กนะครับ จะมีทั้งนี่ครับ เห็ดหอม นี่ครับ แล้วก็หมูสับ ตับ ไส้ ไข่นะครับ มีให้เลือกสามแบบนะครับ จะเป็นไข่ลวกแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นไข่สุก และยังมีไข่เค็มและไข่เยี่ยวม้าด้วยนะครับ ราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ พิเศษ สี่สิบ บาท โจ๊กใส่ไข่อยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ ใส่ไข่สองฟองแบบนี้ ห้าสิบ บาทครับเพื่อนๆ ถูกมากๆ หรือจะเป็นใส่ไข่สองฟองพิเศษ อยู่ที่ หกสิบห้า บาท หรือจะเอาให้สุดเลยนะครับ ทุกเมนูนะครับ รวมไข่สามแบบนะครับ คือทั้งไข่เค็ม ไข่ลวก และไข่เยี่ยวม้านะครับ ในราคา หกสิบ บาท พิเศษ เจ็ดสิบ บาท เพิ่ม เพิ่มเนื้อโจ๊กนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องต่างๆนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ ตามสเต็ปผมเลยนะครับ ประเดิมด้วยตัวปาท่องโก๋นะครับ จิ้มไปในไข่แดงแบบนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ไข่แดงร้อนๆ เคลือบมาตัว ปาท่องโก๋ มีพริกไทยกับซอสซีอิ๊วติดมาหน่อยนึง อื้อหือ อร่อยมากครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ยามเช้า เพื่อนๆทานแบบไหนนะครับ ก็มาแนะนำกันบ้างนะครับเพื่อนๆ หรือจะทานแบบนี้นะครับ ฉีกปาท่องโก๋เป็นชิ้นๆนี่ครับ แล้วทานเป็นแบบนี้ นี่ยังไม่หมดนะครับ ร้านนี้ signature ความเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านยังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ คือเครื่องเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวหมูสับนะครับ หมักปรุงรสนุ่มๆละมุนลิ้นแบบไม่ต้องเคี้ยวนะครับ ละลายในปากเลยครับเพื่อนๆ และรสชาติดีมากๆนะครับ หอมสามเกลอและพริกไทยนะครับเพื่อนๆ และที่สำคัญหมูสับก้อนใหญ่ๆ สะใจมากๆ เต็มปากเต็มคำเลยครับเพื่อนๆ แถมยังมีตับสุกกำลังดีนะครับ หวานๆ นุ่มลิ้นมากๆครับเพื่อนๆ และยังมีตัวไส้หมูหนึบกรุบเด้ง และที่สำคัญนะครับ ร้านนี้นะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ไม่เหมือนใครคือตัวนี่ครับเพื่อนๆ หมี่กรอบทอดสดใหม่ทุกวัน ร้านนี้เตรียมวัตถุดิบทุกเช้านะครับ หมี่กรอบแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ทอดสดๆใหม่ๆกรอบๆ ตั้งไว้ที่โต๊ะกระปุกใหญ่ๆ บริการเพื่อนๆฟรี สุดยอดครับร้านนี้ครับเพื่อนๆเอาใจผมไปเลยนะครับ นี่ครับดูหมูสับอย่างที่บอกครับ ก้อนใหญ่สะใจมากๆ ทานกับหมี่กรอบกรุบเด้ง หรือว่าจะเอาหมี่กรอบแช่ไปในเนื้อโจ๊กให้มันฉ่ำๆกลมกลืนกัน อร่อยไปอีกแบบนึงครับเพื่อนๆ คือทานหมี่กรอบอย่างเดียวก็อร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ หรือจะทานแบบผมเนี่ยครับ เอาไข่มาทานกับหมี่กรอบแบบนี้ อื้อหืองานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน หากินที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ แบบนี้ฮะ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆ ก็มีแต่ร้าน safe safe กันนะครับ แต่ร้านนี้นี่คือแบบให้เอาไปทั้งใจเลยครับเพื่อนๆ ยังแบบมีของฟรีบริการลูกค้าและทั้งโจ๊กทั้งเครื่องให้เยอะมากๆ ฉ่ำๆเต็มๆชามกินเมื่อไหร่ก็อิ่มนะครับเพื่อนๆ ถึงแม้อิ่มก็อยากเบิ้ลนะครับ ด้วยความอร่อยของร้านนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นเบิ้ลตัวหมี่กรอบนะครับเพื่อนๆ ยังไม่พอนะครับสำหรับร้านไอ้พุทธโจ๊กละมุนลิ้นนะครับ ยังมีตัวน้ำซุปบริการเพื่อนๆอีกด้วยนะครับ ไม่พอนะครับ น้ำซุปขอเพิ่มได้ ใจขนาดไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ จะหมี่กรอบหรือว่าจะเป็นตัวปาท่องโก๋ก็อร่อยมากๆครับ เนี่ยครับลูกค้าแน่นตลอดนะครับเพื่อนๆ หมดเคลียร์แถวนี้หมดปุ๊บมากันอีก ถึงได้ขายดีหมดไวนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ถือว่าเด็ดอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือตัวต้มเลือดหมูนะครับ เครื่องก็จะมีครบเลยนะครับ ทั้งเซี่ยงจี้ ตับ ปอด หัวใจ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือไส้หมูครับเพื่อนๆ และตัวเซี่ยงจี้ร้านนี้คือกรุบกรอบอร่อยมาก สำคัญที่สุดนะครับ คือตัวต้มเลือดหมูนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปต้องเด็ด หวานหอมจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับ ร้านนี้นะครับ เคี่ยวด้วยเล้ง ด้วยกระดูกหมูเน้นๆครับเพื่อนๆ และตัวผักนะครับ มีทั้งผักกาดขาวนะครับเพื่อนๆ ผักกาดเขียว ตัวสาหร่ายนะครับเพื่อนๆ นี่สาหร่ายแบบสมัยก่อนเลย และหมูกรอบร้านนี้คือดีมากๆ กรอบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ ราคานะครับชุดหนึ่งนะครับ ห้าสิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นพิเศษก็ หกสิบห้าบาทครับ เครื่องแน่นๆเต็มๆชามนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปนะครับ มีความหอมหวานจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมู มีความเผ็ดจากพริกไทยนะครับ เผ็ดร้อนจากพริกไทยมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ส่วนตัวน้ำส้มเนี่ยผมชอบมากๆครับ ร้านนี้ก็เป็นน้ำส้มแบบพริกเหลือง ถ้าเราปรุงแบบใส่ถ้วยอ่ะ ใส่น้ำส้มพริกเหลืองนะครับ พริกป่นหน่อยนึง อื้อหือ นี่นะครับ เพื่อนๆปรุงมาอย่างเงี้ย น้ำจิ้มอย่างเงี้ย คือดีอะครับ พริกเหลืองมันจะมีความเผ็ดความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้คือแบบเป็นพริกเหลืองปั่นมากับน้ำส้ม รสชาติดีมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ เครื่องก็จะมีทั้งหมูสับหมูชิ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับ ราคากำลังสวยและเครื่องเต็มชามแบบนี้ ให้เยอะมากๆ ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับร้านไอ้พุดโจ๊กละมุนลิ้นนะครับ ตั้งอยู่ปากซอย วัดเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรีนะครับ สามารถปักหมุดใน Google ได้เลยนะครับ ว่าร้านไอ้พุดโจ๊กละมุนลิ้นวัดเฉลิมครับเพื่อนๆ เปิดขายรอบเช้าตั้งแต่ หกโมงเช้าไปจนถึงประมาณ สิบโมงนะครับเพื่อนๆ และส่วนรอบเย็นนะครับ เปิด สี่โมงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ ไปจนถึงประมาณ สองทุ่มนะครับ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับ ของทุกๆวันนะครับเพื่อนๆ อิ่มอร่อยจุใจแน่นอนนะครับ กับเมนู รสเด็ดต้มเลือดหมูและโจ๊กนะครับเพื่อนๆ และยังมีข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบ อร่อยทุกเมนูแน่นอนนะครับ กับร้านนี้ไอ้ผุดโจ๊กละมุนลิ้นวัดเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้น ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกๆคน
บ๊ายบาย